เอาเลยครับผมก็ต้องขอสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมชาว FreeFire ทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone นะครับผมนะวันนี้คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นตามปกคลิปกันมาแล้วนะครับนะก็คือจะมาพาไปดูของใหม่นะครับนะที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเอามาแจกนั่นเองอ่ะผมคิดว่าเอามาแจกแน่นอนเลยนะครับนะซึ่งแต่ของแต่ละชิ้นเนี่ยบอกเลยว่าโคตรจะสวยเป็นแบบเซตสีม่วงแบบโคตรเท่นะครับนะก็เป็นแบบแนวโจ๊กเกอร์อะไรประมาณนี้เลย ก็ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปรับชมของใหม่หรือว่าพิธีเข้าร่วมกิจกรรมพวกนั้นเนี่ยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมในตัวเกมมันก่อนเลยในตัวเกมของเราก็คือรู้สึกว่ามีน้องชิบะมาขายใช่ป่ะนี่เลยนะครับนะก็คือแหล่งรวมความน่ารักน้องชิบะนะครับนะเปิดขายแล้วอ่านี่มีมีขายเป็น body มี skin ด้วยนะครับนะเห็นไหมก็คือขายแล้วในราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นเองนะครับนะก็ขายที่ยังไม่ได้ซื้อก็จ้องไปจับจองกันแล้วนะครับไปซื้อกันได้แล้วเพราะว่าโคตรจะถูกเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับนะทั้ง skin ทั้งแบบตัวน้องเลยนะครับนะตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมเป็นต้นไปเลยนะครับผมอ่าก็น้องชิบะก็เราพูดถึงไปแล้วนะครับผมนี่น้องชิบะน่ารักแบบนี้ก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับต่อมาเลยก็คือจะมีโหมดใหม่มาใช่ปะโหมดใหม่ที่ผมเคยรีวิวเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับก็คือเป็นโหมดล่าวิญญาณนั่นเองเป็นโหมดใหม่เลยนะครับผมนะใครเดี๋ยวใครเล่นแล้วแล้วก็สนุกอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับนะมี trick อะไรในการเล่นหรือว่ายังไงสนุกหรือเปล่าก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับโหมดใหม่โหมดล่าวิญญาณก็คือวิธีเล่นเล่นแบบเดี่ยวๆฆ่าเคียวยมทูตเปิดให้เล่นแบบจำกัดเวลากับเหล่าผู้กล้าเก้าคนต่อหนึ่งแมตช์นั่นเองอ่ะก็เปิดให้เล่นแค่วันที่ยี่สิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนี้นะครับนะก็อย่าลืมไปลองเล่นกันด้วยบอกเลยว่าโคตรสนุกนะครับเป็นโหมดใหม่เราไปเล่นกันดูอ่ะก็เราพูดไปสองกิจกรรมแล้วใช่ไหมสำหรับเซิร์ฟไทยก็คือเมื่อวานก็มีกิจกรรมมาเหมือนกันแต่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับแล้วก็เอาเป็นว่าเราย้อนหลังกันก็แล้วกันนะครับแล้วก็คือเป็นกิจกรรมลดจัดหนักหมดหน้าตักยมทูตอันนี้มีคนรู้กันหรือเปล่าว่าเมื่อวานเนี่ยเขามีการลดนะครับนะตั้งแต่เป็นตู้นี่เลยเป็นตู้ Diamond Royale นะคุณผู้ชมอาร์เคนซีเกอร์นะครับนะเป็นชุดผู้หญิงตัวนี้เลยนะครับนะก็คือเขาลดราคาเมื่อวานก็คือลดไปจากหกสิบ diamond ก็เหลือแค่สี่สิบนะครับแล้วก็จะเป็นตู้ Weapon Royale ก็ลดเหมือนกันนะครับนะจากแบบหกสิบ diamond ก็เหลือแค่สี่สิบ diamond และก็เป็นตู้ Gold Royale Imperial Captain เนี่ยก็ลดเหมือนกันเลยนะครับนะจากสามร้อยโกก็เหลือแค่สองร้อยโกเท่านั้นเองเอาเป็นว่าเมื่อวานใครได้เข้าไปสุ่มกันบ้างในเวลาลดราคาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมีการลดนะครับนะเดี๋ยวใครได้สุ่มแล้วแล้วก็ได้ของดีหรือว่าได้ของถาวรเนี่ยก็มาคอมเมนต์อวดกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับนะเมื่อวานผมไม่ได้อัปเดตนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้ก็เดี๋ยวใครได้ก็มาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับผมอ่าพูดถึงกิจกรรม Lucky Royale ไปแล้วของสายเปย์เมื่อวานก็มีกิจกรรมสายฟรีเหมือนกันเลยเออเรามาย้อนกันหน่อยก็คือกิจกรรม login คืนเผด็จศึกยมโลกนั่นเองก็คือรับไปเลยรางวัลเป็นกระบองนั่นเองนะครับนะกระบองยมทูตนั่นเองแล้วก็จะมีอ่าเป็นโทเค็นสีฟ้าดวงวิญญาณนั่นเองนะครับแล้วก็มีแจกห้าสิบชิ้นกันเลยเมื่อวานอ่า ก็หลายๆคนก็น่าจะรับกันไปแล้วนะครับผมนี่นี่เป็นกระบองตัวนี้เลยนะครับผมนะเออก็สามารถไปรับก็ได้เมื่อวานเนาะเออตอนนี้ก็คือมันหมดแล้วนะครับเมื่อวานวันเดียวเลยใครพลาดไปเดี๋ยวก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับผมนะเมื่อวานผมไม่ได้รับอ่ะผมโอ้โหโคตรเสียดายเลยอ่ะคุณผู้ชมใครที่แบบอ่าไม่ได้รับก็น่าจะเสียดายไปเหมือนผมเนี่ยนะผมก็โคตรเสียใจเลยบอกเลยว่ารับได้เมื่อวานวันเดียวเท่านั้นเดี๋ยวใครได้หรือไม่ได้หรือไม่ได้รับเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับเมื่อวานวันเดียวยี่สิบห้ากรกฎาคมสำหรับกิจกรรมล็อกอินเผด็จศึกยมโลกนั่นเองนะครับผมเอาละครับผมก็เมื่อกี้เราพูดถึงกิจกรรมในตัวเกมกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมตามปกคลิปกันเลยดีกว่านะครับนะก็คือจะเป็นกิจกรรมที่สามารถรับชุดได้ฟรีนั่นเองแล้วก็จะมีเอ่อไอเทมต่างๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับนะก็บอกเลยว่าเป็นไอเทมที่สวยมากๆเลยนะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นคอลเลกชันที่สวยมากๆเลยนะครับก็เป็นแบบแนวอื้อหือสีม่วงๆนั่นเองนะครับแบบโจ๊กเกอร์อ่าในธีมโจ๊กเกอร์อะไรประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็บอกเลยว่าสวยจัดเลยนะครับนะก็ถ้าคุณผู้ชมพร้อมที่จะไปดูแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันได้กันนะครับผมนะก็ไปดูกันเลยครับผมไปกันเลยมาดูกันที่รูปแรกนะครับวันที่หลุดเข้ามานะครับนี่ก็คือจะเป็นรูปโจ๊กเกอร์ผู้ชายคนนี้เนี่ยกำลังยืนอยู่นั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีเทคคำว่า anniversary นั่นเองนะคุณผู้ชมประมาณว่าวันครบรอบนั่นเองนะครับนะก็คือทางขวามือเนี่ยก็คือจะมีคำว่า สาม อาร์ ดี Free Fire Anniversary ยี่สิบสองทับศูนย์แปด หรือว่าน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสองเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมตัวนี้จะเข้ามาในเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับแต่น่าจะเข้ามาประมาณกลางๆเดือนนั่นแหละก็ต้องรอกันเลยนะครับนี่ก็ผมสงสัยว่าและผมคิดว่าชุดนี้เนี่ยน่าจะรับฟรีแน่นอนเลยนะครับนะคุณผู้ชมก็รอรับกันเลยสำหรับชุดโจ๊กเกอร์โคตรเท่ตัวนี้นะครับนะผมคิดว่าโคตรสวยบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยสำหรับชุดโจ๊กเกอร์ตัวนี้โคตรเท่นะครับนี่เห็นไหมก็ที่จริงเนี่ยชุดตัวนี้ก็คือมันแยกหน้ากากได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูทีหลังนะครับนะก็อันนี้ก็คือจะเป็นอ่ารูปหลุดนะครับนะที่จริงชุดนี้เนี่ยมันจะอยู่ในหน้าเกาะรอด้วยนะครับนะคุณผู้ชมก็จะได้เจอกันแน่นอนเลยหลังจากอัปเดต patch คุณผู้ชมจะได้เห็นชุดนี้เลยก็รอดูกันเลยนะครับผมมาดูกันที่รูปต่อมาก็คือจะเป็นไอเทมต่อมาเลยก็คือจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเป็นกระบองนั่นเองกระบองยมทูตหรือเปล่าไม่ใช่แล้วนะครับมันก็คือจะเป็นกระบองของโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับผมนะแม่ก็คล้ายๆอันเก่าเด๊ะเลยนะครับผมนะก็อันเก่าเป็นสีแดงอันนี้เป็นสีม่วงก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ <laughs> ก็เหมือนเลยที่จริงนะครับนะก็ผมคิดว่าแจกฟรีเหมือนกันเลยนะครับนะก็ผมเนี่ยก็ช้ำใจอยู่ที่ผมรับไม่ทันนะสำหรับตัวสีแดงนะครับผมไม่รับนั่นเองนะครับนะผมตอนแรกว่าจะเก็บไว้คิดว่ามันอยู่ได้สองวันที่ไหนได้รับได้วันเดียวนะครับผมนะก็สามารถไปรับได้เมื่อวานนะครับนะวันนี้ก็คือหมดแล้วนะครับผมนะก็ตัวสีแดงผมก็อดไปนั่นเองนะครับผมเออนี่ก็ต้องรอรับกันด้วยว่าจะได้รับในวันไหนนะครับและสำหรับตัวไม้กระบองสีม่วงตัวนี้โจ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับผมนี่โคตรขรึมเลยนะครับผม สำหรับอันต่อมาคือจะเป็นกระเป๋าสุดแบ๊วนั่นเองนะครับเราเรียกว่าแบ๊วหรือเปล่าก็ถือว่าแบบซ่อนความน่ากลัวไว้อยู่นั่นเองนะครับผมนะตัวนี้ก็คือจะเป็นกระเป๋าโจ๊กเกอร์นั่นเองนะคุณผู้ชมก็ดูเท่ๆกันนะครับวันนี้ก็ดูน่ารักมากสำหรับเวลหนึ่งก็น่ารักจริงๆเลยนะครับนะมีแบบจุกนมด้วยนะครับผมนะเวลสองก็จะมีแขนขานะครับผมนี่เห็นไหม เออก็น่ารักแล้วก็เลเวลสามก็คือจะดูน่ากลัวขึ้นยิ่งขึ้นนั่นเองนะคุณผู้ชมอ่าก็เทไปคนละแบบนะครับวันนี้ก็คือคิดว่าน่าจะแจกฟรีเหมือนกันเลยนะครับผมก็ต้องรอดูว่าเดือนหน้าเนี่ยมีกิจกรรมอ่าให้ทำยังไงนะครับผมนะก็เป็นกระเป๋าตัวนี้ผมคิดว่ารับฟรีนะต่อมาเลยดีกว่าต่อมาก็คือจะเป็นกระเป๋าตัวนี้รับฟรีนอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะก็คือ กระเป๋าในธีมโจ๊กเกอร์เหมือนเดิมเลยนะครับนะมาในธีมเดียวกันเลยก็เก็บโทเค็นแน่นอนเลยตัวนี้เก็บโทเค็นแล้วก็เอาไปแลกแน่นอนเลยจะได้เป็นกระเป๋าตัวนี้ก็รอดูกันเลยว่าโทเค็นเป็นยังไงนะครับนะว่าเราจะต้องทำภารกิจยังไงก็ต้องรอรับชมกันเลยอันต่อมาก็จะเป็นอ่าเป็นกล่องศพนั่นเองนะครับนะเป็นกล่องดวงใจอ่ากล่องดวงใจลายโจ๊กเกอร์นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ก็ลวดลายก็จะมีแบบอ่าแนวเดิมนั่นแหละคุณผู้ชมมีโจ๊กเกอร์แบบแนวยิ้มนะครับวันนั้นแล้วก็จะมีไพ่ด้วยนะครับวันนี้มีหัวใจแล้วก็จะมีอ่าประมาณนี้เลยนะครับนะเป็นกล่องศพตัวสีม่วงตัดอ่าประมาณขาวประมาณนี้เลยนะครับนะสวยมากๆนะครับวันนี้ก็น่าจะได้รับฟรีเหมือนกันเลยมาดูกันที่คอลเลกชันต่อมาเลยก็คือจะเป็น airboard นั่นเอง airboard ตลกร้ายหรือเปล่าโคตรเท่นะครับวันนี้ก็คือมีตัวตลกอีกแล้วนะครับแล้วก็ตัวละครตลกก็คิดว่าน่าจะแจกฟรีนะแต่ผมรู้สึกว่ามีหลายตัวหลาย airboard มากเดี๋ยวจะไปให้ดูอันต่อไปเลยต่อมาก็คือจะเป็น airboard เหมือนกันเลยนะครับนะตัวนี้ก็คือสวยกว่านะครับนะก็น่ากลัวกว่าด้วยนะครับแล้วเป็นแบบใบเลื่อยนั่นเองนะคุณผู้ชมอันตัวนี้ก็คือน่าจะได้รับฟรีหรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยมั่นใจสำหรับตัวนี้ก็มันดูแบบอ่าเอฟเฟกต์มันเยอะไปไม่แน่ไม่น่าจะเอามาแจกฟรีหรือเปล่าก็ลองไปคิดกันดูสำหรับตัวนี้อันไหนที่ผมว่ามันจะแจกฟรีก็น่าจะเอามาแจกนะครับแล้วก็อันไหนที่ไม่แจกผมคิดก็ไม่บอกว่าแจกนะครับผมนะเออ อันไหนไม่มั่นใจผมก็บอกว่าไม่มั่นใจนะครับวันนี้ก็คืออ่าเป็น airboard เหมือนกันเลยนะครับผมนะก็คือเป็นลายจ็อกเกอร์เหมือนกันหรือเปล่าตัวนี้ก็น่าจะแจกฟรีนะครับผมนะก็รอรับกันเลยตอนนี้ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรก็แน่นอนเลยแจกฟรีแน่นอนเลยนะครับผมต่อมาเลยก็คือจะเป็น skin ร่มชูชีพนั่นเองอ่าเป็นจ็อกเกอร์ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงกำลังยิ้มแล้วก็หัวเราะให้กันนะครับนะต่างคนต่างหัวเราะนะครับผมนะนี่ก็ดูแฝงความน่ากลัวไว้อยู่นะครับอ่าสำหรับ parachute ตัวนี้นะครับผมนะก็เป็นร่มชูชีพนั่นเองอ่าแน่นอนก็คือน่าจะเก็บโทเค็นนั่นเองนะครับผมอ่าต่อมาเลยเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของชุดจ็อกเกอร์ผู้ชายกันบ้างว่าเขาเท่ขนาดไหนเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับนี่อ่าโอ้โห โคตรเท่คุณผู้ชมดูดูซี่ดูซี่คุณผู้ชมอือหือก็คือจะเป็นแบบอ่าจ็อกเกอร์เป็นแบบเหมือนคนเนาะจะเป็นแบบแนวคนนะครับแล้วก็จะมีแบบ option มาใหม่นะครับแล้วก็คือจะมีตัวหน้ากากนั่นเองแยกกับตัวหมวกนั่นเองนะหรือว่าทรงผมน่าจะแยกกันเนาะเราสามารถใส่แยกก็ได้แล้วจะมีใหม่ในการอัปเดต patch ใหม่ก็มีแยกให้ใส่แล้วนะครับต่อมากันเลยก็คือจะเป็นจ็อกเกอร์ผู้หญิงตัวนี้นะครับก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ไหนเซิร์ฟเวอร์ไหนเขาจะอ่าเอาตัวไหนมาแจกก็แล้วแต่เลยนะครับนะใครที่แบบอ่าเซิร์ฟเวอร์ไหนอาจจะหยิบตัวผู้หญิงมาแจกก็ได้ชุดผู้ชายมาแจกก็ได้นะครับผมนะก็ลองไปคิดกันดูว่าเท่หรือเปล่าสำหรับชุดสองชุดนี้ก็ แจกฟรีชุดหนึ่งเลยก็ชุดหนึ่งเอามาขายนะครับผมนะก็ต้องรอดูนะครับผมไม่มั่นใจนะว่าจะแจกฟรีหรือเปล่าต่อมาก็เลยก็คือจะเป็นหน้าตาของโทเค็นใหม่เองนะครับไม่มั่นใจว่าจะใช่หรือเปล่าแต่ก็เอามาให้ดูกันก่อนเลยนะครับนี่ก็คือจะเป็น สาม อาร์ ดี จะเป็นสีชมพูสีฟ้าแล้วก็จะเป็นสีเขียวนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่แล้วก็จะมีโทเค็นเค้กด้วยแล้วก็มีโทเค็นเลขสามนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูเลยว่ามันจะมาแบบนี้หรือเปล่าแต่โทเค็นน่ะให้เก็บแน่นอนเลยไม่ว่าจะเป็นโทเค็นนี้หรือเปล่าก็ต้องรอรับชมกันเลยนะครับมาดูกันที่รูปต่อไปเลยนะครับนะก็คือจะเป็นกระต่ายม่วงอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับสำหรับกระต่ายม่วงนะครับเราย้อมแมวกันอีกแล้วนะครับผม <laughs> มาเป็นแนวโจ๊กเกอร์อีกแล้วนะครับผมนี่ก็ไม่มั่นใจว่าชุดนี้เนี่ยอาจจะแจกฟรีแทนสองชุดนั้นหรือเปล่านะครับผมนะเออก็ต้องรอติดตามนะครับผมผมก็ไม่มั่นใจว่าชุดโจ๊กเกอร์ผู้ชายที่ผมพูดไปเนี่ยแจกฟรีหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจนะอาจจะแจกชุดนี้นะครับแต่ชุดนี้ผมเบื่อแล้วนะแบบเออย้อมแมวหลายครั้งแล้วแจกหน่อยก็เอาชุดดีๆหน่อยเฮ้อะเนาะเออก็อยากให้เป็นชุดผู้ชายเมื่อกี้ที่อยู่แบบที่ผมให้ดูหน้าต้นคลิปนั่นเองก็อยากให้เป็นชุดนั้นมากกว่าเนาะชุดนี้ก็ย้อมแมวบ่อยเกินนะครับผมนะก็ข้ามไปแล้วกันต่อมาเลยก็คือจะเป็นหลุด skin ice wall นั่นเองจะเป็น skin ice wall โจ๊กเกอร์นั่นเองนะคุณผู้ชม skin ice wall ตัวนี้ก็ไม่แจกฟรีแน่นอนนะครับผมนะก็คือเอามาขายแน่นอนเลยสำหรับ ice wall โจ๊กเกอร์ตัวนี้ไม่มีรอยจูบด้วยนะครับผมนะ <laughs> ผมว่าเลยนะครับนะต่อมาเลยนะครับผมนะมาดูที่ต่อไปเลยก็คือจะเป็นอ่า skin รถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นลายโจ๊กเกอร์เหมือนกันเลยนะครับผมนี่โคตรเท่นะครับผมนะเป็นสีม่วงแนวธีมเดียวกันเลยนะครับอันนี้ก็ไม่แจกนะครับอันนี้ไม่แจกนะครับนะอันไหนที่ผมพูดไปก่อนนั้นก็คือน่าจะแจกนะครับอันไหนที่หลังๆนี่ไม่แจกนะครับนี่นะอาจจะเอามาขายแล้วก็จะเป็นอ่า skin อะไรเนี่ยอ่าจะเป็น เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด หรือว่าจะเป็นลูกซองควงของเรานั่นเองอ่าจะมีเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับนะเอฟเฟกต์โคตรหรูหรามากเลยนะครับนี่โอ้โหเอฟเฟกต์เวอร์เวอร์เกินโอ้โหสวยเกินนะครับวันนี้ก็ค่า status เป็นอะไรผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับผมนะก็ลองไปแปลกันดูเป็นค่า status อะไรนะครับผมนะเออก็ถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับนี่เป็น skin ปืนที่แบบนี้ก็รอลุ้นกันดูว่าจะเอามาขายในรูปแบบไหนนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับข่าวสารในคลิปวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมนะก็เพียงแค่เอาของหลุดมาให้ดูนะครับนะก็ได้รับฟรีแน่นอนเลยนะครับแล้วก็เตรียมตัวเก็บโทเค็นเตรียมตัวทำภารกิจกันเลยก็อย่าลืมมารับของฟรีกันด้วยนะครับก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยพลาดของฟรีชิ้นใดชิ้นหนึ่งไปนะครับก็ฝากกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมอ่าคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วถ้าหากข้อมูลภายในคลิปเนี่ยผมแจ้งผิดตรงไหนหรือว่าไม่ถูกต้องตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับนะคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วใครไม่เข้าใจอะไรก็สามารถมาสอบถามได้ใต้คอมเมนต์เลยคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้า